สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ แอนดี้ เจมส์ Channel นะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น คิวเลนกันลืมชื่อ <laughs> จะไปพูดลิกเตอร์ซะงั้นเออไม่เป็นไร
The stench of morals pervades this place.
โอเคเราเริ่มฟาร์มที่ buff ฟ้าก่อนนะครับ แต่หนึ่งครั้งแล้วก็ควร โยกไปแล้วก็โยกมา มันจะมีจังหวะแป๊บหนึ่งที่มันหันหลังให้เรานะครับ แล้วเราจะจะติดคีย์ได้ประมาณฮิตสองฮิตนี่แหละ เดี๋ยวมี first blood เดี๋ยวมี first blood ไม่รู้ไปทำไมกันนะ เรียบร้อย first blood ผมว่าแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีเสียงตามมาว่านะครับ ในตอนที่เกมเสียเปรียบนะครับว่าป่าทำอะไร นะ นะ ตอนนี้ double kill ไปแล้วครับ ที่เรียบร้อย ไม่คิดดูดิผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลยนะผมยังตีผมยังตี buff แดงเลยนะไปแจกแล้วสองตัวนะ เพื่อนๆก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ผมไม่อยากพูดเยอะเลย ผมจะขอตั้งใจเล่นนะครับ อืม มี flicker บอกว่า สวย ได้ damage จากปืนมาช่วยนิดหน่อยนะเมื่อกี้ไม่งั้นเขาอาจจะ flicker หนีเราได้นะครับ อืม มานี่หน่อย เฮ้ย carry โดน carry โดน ไปไหน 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 โอเคครับ ตอดเลือดได้ก็ดีนะ สวย มังกรเลยเพื่อน มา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  ไม่กล้าเข้าแล้วไม่กล้าเข้า โอ้โหเลือดแค่นี้ผมผมไม่เข้าดีกว่า ไม่เอาไม่ตามไม่เอาไม่ตาม เทนมี passive เด้งเลือดนะครับ น่ากลัวนะ ลิงมา ผมบอกแล้ว นะ ไปไล่ทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วไปเปิดแมทให้เขาเห็นไง เขาก็รู้ว่าตำแหน่งของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าคนรู้จักมาแก๊งอ่ะมันก็โดนแบบเมื่อกี้แหละ ถ้าคนไม่รู้จักมาแก๊งมันก็โชคดีไป ข้างล่างป้อมก็จะแตก
Power is everything.
แล้วตัวล้วงมีสองตัวเลยนะฝั่งนู้นนะ ทั้งลิงทั้งนาคอส พระก็ล้วงได้ เป็นตัวโถมอย่างดีเลย อืม เอาป้อมล่างแล้วกันเนาะ คีย์หมดก่อนนะครับ
Nothing is truly
ป้อมบนน่าจะแตกปะ ไม่รู้เมจจะไปกันทันหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย ยิงป้อม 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 อืม โอเค ป้อมบนยังอยู่ดีนะ
The stench of morals
แม่งดักว่ะ ถอยก่อน
An enemy has been defeated.
บ๊อบฟ้าจะเกิดแล้ว ต้องไปฟาร์มก่อนนะเงินเราน้อยนะ ตัวคิวเลนมันไม่ใช่ buff ฟ้าก็จริงแต่ว่ามันต้องใช้เงินนะครับนะ buff ฟ้าตัวหนึ่งเงินก็ไม่ใช่น้อยนะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากนะ เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันมังกรใจเย็น พยายามแชร์คลิปในเลนนี่แหละมัน ได้เงินดี เราเกิดไวมันก็ดีล้วงง่ายสบายใจครับเล่นง่าย ป้อมล่างได้แล้วแหละ
Has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เดี๋ยว damage ไม่พอ ช่วย carry ไม่ทัน
An enemy has been defeated.
ผมเคลียร์ wave นี้ก่อนนะครับ อืมนาคอสไปไหนไม่รู้ แต่น่าจะมังกรได้ปะ มีพาณิชย์อยู่
Nothing is truly sacred.
An ally has been defeated.
ได้ปะ ได้อยู่นะ ลิงอยู่นี่เนี่ย
I will enjoy this.
จัดการคนก่อนดีกว่ามังกรช่างมันนะบางทีมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับนะจังหวะเราก็ควรดูจังหวะด้วยว่า เราควรเอาตอนไหนไม่ควรเอาตอนไหนนะ บางทีแบบหลับหูหลับตาแบบเอาแต่มังกรเนี่ยเข้ามาแก๊งแบบเราได้มังกรแล้วเสียไปสองเสียไปสามเนี่ยไม่คุ้มเลย แครี่เลือดมีมาเอาหน่อยเพื่อนแต่ลม จะตายวะ เนี่ยแค่นี้แหละฮะ การเล่นนะบางทีมังกรมันมันก็สำคัญแต่ว่าในบางเวลาอย่างอื่นมัน สำคัญกว่า คนที่เล่นคิวเลนเนี่ยถ้าจะจ่ายบูให้เพื่อนเนี่ยผมแนะนำว่าเกมนำเท่านั้นนะครับนะเกมตามไม่ควรจ่ายบูให้เพื่อนนะ ไม่งั้นนะคนที่ลำบากจะเป็นเรานะครับผมเตือนไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ชอบเล่นคิวเลนนะ ถอยเพื่อน มันหนีได้อยู่แล้ว มีวินวอล์กตั้งสองรอบ
The stench of mortals pervades this place.
เอาละฮะปืนเราเล่นสบายนะตอนนี้ เขาขึ้นไปบนสามตัวนะแต่เขาต้องเดินมาแน่นะยังไงก็ต้องมากันป้อมกลางนะ แต่เลนบนปล่อยโล่งลิกเตอร์ต้องกลับไปที่เลนนะ
Your team has destroyed a tower.
Nothing is truly sacred.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้โหไม่ทันว่ะ
Double kill.
ผิดมุมถอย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  โอ้โหผมไม่มีตี อืม โอเคสวยมีตีแล้ว โอ้โหกระตุกกระตุกเมื่อกี้เห็นปะกระตุกนะไม่งั้นได้ไหลไปแล้ว ไม่งั้นนาคอสไม่ได้ยึกยักหรอก โทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วด้วยนะ ตอนนี้มังกรจะเกิดแล้วอีกสิบวิ เราคนเดียวก็ได้นะครับนะมังกรมังกรน่ะนาคอสเกิดมาก็ไม่ทันแล้วแหละ คิวเลนตีมังกรแป๊บเดียวนะรู้ๆกันอยู่อารมณ์คล้ายๆด้วงอะเบิร์ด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  แป๊บเดียวตายนะ ต้องช่วย carry ก่อนนะ โอ้ไหลผิดทางเดี๋ยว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  ไม่ไหววะหนืดเมื่อกี้หนืดหนืดหนืดโทษโทษโทษ หนืดจริงเมื่อกี้ เลือดก็ไม่มีเดี๋ยวเราฟาร์ม creep เอาก็ได้นะแต่เราต้องระวังลิงเนี่ย จะมาตอนไหนก็ไม่รู้ นี่ไงโผล่เลนกลางละ ถ้าโดนเลเตอร์จับนี่ตายรูปเดียวนะลิงอะ บอกเลย อืม โอเคบัฟฟ้าเป็นของเราแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ลงไปแล้วกัน อ้าวโทษ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทษโทษเพื่อน วันนี้เราเก็บเองจะดีนะเพราะว่าเกิดมากนะครับตอนนี้ คือแบบล้วงโคตรชิวอ่ะผมบอกเลย ยังไงเขาก็ล้วง carry เราไม่ตายหรอก ถ้าแบบเพื่อนเราเติมแล้วเราก็ช่วยเติมอะไรเงี้ย
Got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I can be a little cocky. That's the byproduct of hard work. No, it's not free.
โอเคชนะแล้ว
I think you lost me. Do not cross me. I keep dropping.
นาคอสเกิดมาก็กันบ้านไม่ได้ครับฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้โอเค จบคลิป อืมก็แค่นี้แหละครับสำหรับการเล่นคิวเลนมันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะแค่แบบมันเป็นตัวที่แบบคือก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแก๊ง มันก็แล้วแต่คนเล่นนะเนาะแต่ผมจะขอแนะนำอยู่เรื่องนึงคือการแบบจ่ายบูให้เพื่อนเงี้ยถ้าเกมตามเนี่ยไม่ต้องไปจ่ายนะแต่ถ้าเกมนำอ่ะแจกไปได้เลย บูอ่ะเราเก็บแค่เลสก็พอ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนอกจากเลสนะ ถ้าเกมตามถ้าเกมนำนะถ้าเกมตามผมไม่แนะนำให้ให้จ่ายบูให้เพื่อนนะครับเพราะว่าคนที่ลำบากจะเป็นเราคือหนึ่งเลยทำอะไรไม่ได้ครับสองก็ล้วงใครก็ไม่ตายนะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นคิวเลนนะ เป็นตัวที่เล่นง่ายครับ เล่นง่ายแต่ว่าการเล่นให้มันเป็นจังหวะเนี่ยผมว่ามันก็ยังเล่นยากอยู่นะ เพราะว่าแบบบางคนก็เล่นไม่รู้จังหวะนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเล่นให้ดูแบบคร่าวๆครับแนะนำเทคนิคการเล่นเล็กๆน้อยๆนะถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถูกใจก็ subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Yo, when I came to stay, cause girl, I came to play. Uh, everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know.
The unknown, but the fire in our souls, it'll burn bright to the end of days. We are not afraid to fight. We are not afraid to make.